วันนี้วันที่ 17อะนะ กองนี้ลงกันไว้วันที่ 15 ช่วงบ่ายๆ นี่ครับผม ยุบลงไปเยอะเลยฮะ เดี๋ยวผมก็จะกลับกอง ใช้น้ำหมักมูลวัวเนี่ยราด ครับผม เห็นไหมฮะ ดินเขาไอ้นี่ไวมาก คือเราให้เขาเปียกน้ำตลอด แล้วก็กลับกองตลอดให้จุลินทรีย์ทำงานได้เต็มที่ ไม่ต้องไปหมักไว้ นาน นี่ครับผม ก็ มันต้องมีขี้มูลวัวติดเอาไว้นะฮะ ถ้าเราซื้อเยอะๆเนี่ยมันตกลูกละ30 บาท ผมซื้อมาลูกละ30 บาท ก็แบ่งขายไปสักครึ่งหนึ่ง ขายลูกละ50ถ้าว่าเราใช้ขี้วัวที่เหลือเนี่ยตกลงลูกละ10 บาทเอง ก็เนี่ยฮะรายได้เยอะหน่อย ก็หมักไว้ อันนี้ก็หมักไว้2 ลูก ก็เดี๋ยวจะกลับกองแล้วก็ใส่อีกทีหนึ่งก็พยายามใจนี่ฮะ อันนี้ปุ๋ยหมักที่เราทำเอาไว้ อันนี้ผมจำไม่ได้2 อาทิตย์ 2 สัปดาห์แล้วมั้ง น่าจะ ดูฮะ พอดีผมงัดเมื่อกี้ เห็นฮะ เห็นเศษใบไม้ไหม เขาก็เริ่มผุเริ่มไอ้นี่ครับ ก็มีราขาว ขึ้นมาไอ้นี่ฮะ ราขาวนี่ก็ดีฮะ กับพวกพืช ก็มีราเขียวไตรโคเดอร์มา แต่นี่ผมไม่ได้ใช้ จริงๆ ไอ้ตัวที่ไตรโคเดอร์มาเนี่ย หาเอาตามไม้ผุๆ ตามริม โคนต้นไม้ที่เป็นป่าๆหน่อยอ่ะ ไม่ใช่ป่าลึกนะ แต่ป่าชายๆ ชายป่า ที่เขาคนไม่ค่อยเข้าไปยุ่งอ่ะ แต่น่ะดินมันจะซุยเละๆ แล้วก็จะมีเชื้อราของไตรโคเดอร์มาอยู่ อันนี้นะฮะ นี่ครับผมก็เห็นไหม ก็จะเป็นปุ๋ยอยู่แล้ว เดี๋ยวผมก็วันนี้จะมาลองกลับดูอีกที กลับดูสักครั้งหนึ่ง ก็เดี๋ยวใจนี่ครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะฮะ ก็หมักปุ๋ยหมักดินกันไป ไงก็ต้องทำก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ